เธอแค่นี้อยากปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มชมเหมือนกับระบำบัมฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องดิวไม่ได้ฟิวไม่อยากทำอ่ะ
ขอได้ไหมละปั๊มปั๊มชวนมาเต้นระบำทนไม่ไหวละปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องมารู้ไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องมาดัน
สวีดัสสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่องโอป้าหน้าหมีนะครับผมโอเควันนี้ผมมาค่อนข้างทุนต่ำนะครับโอ้วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักมากทุกคน แต่บรรยากาศดีจะจัดนะฮะเหมาะสำหรับการปั่นนะฮะ <laughs> โอเค เรามาเลือกห้องกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมเลือกเป็นในห้อง บี หนึ่ง นะครับรูปแบบเขาไพ่สามตัดหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นสองนะ รอบแรกครับผมลงไปเป็น banker เลยนะครับเป็นสีแดงครับ แหมอากาศดีจะจัดนะ อากาศดีขนาดนี้นะครับ เหมาะกับการดื่มกาแฟนะครับดื่มด่ำกาแฟครับผมแล้วก็นั่งปั่นบาร์เบาๆเลย <laughs> อ๋อ ลืมลุ้นไพ่เลยปะโธ่ ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งเจ็ดแต้มขนาดนี้ โบ๊ะบาโอ้โหอย่าเอาเขาแรงเพื่อน โอ้โห มาไม้แรกก็ป๊อกกงป๊อกเก้ากันเลยทีเดียวแน่ ป๊อกกงป๊อกเก้าปะโท <laughs> โอเคครับเป็นรูปแบบตัดครับผมเป็นตัดเป็นสามตัดหนึ่งครับผม อากาศดีโว้ย ไปครับ ทุนหนึ่งหกเก้าเลยนะทุกคนเอาไปเท่าไหร่ดีครับ พันหนึ่งพันห้าหรือสองพันดีทุกคน เปิดมาโอ้โหห้าแต้มครับแต่ว่าผมว่าผมอยู่แล้วนะผมว่าห้าเด้งเนี่ยมันก็กินเหลือๆแล้วนะ มันก็เหลือกินเหลือใช้แล้วนะฮะ เหลือกินเหลือใช้ครับผม เสียงฝนนี่มันดีจริงๆเลยโอ้เป็นอะไรกับฝนเนี่ยถามจริง ไม่ได้มีเด็กชื่อฝนนะทุกคน ชอบเฉยๆนะ ชอบบรรยากาศนะฮะ ตัดเขาไพ่หลักครับผมเป็นสามสองหนึ่งนะทุกคน ตัดเขาไพ่หลักเป็นสามสองหนึ่งครับ สองแต้มครับเจ็ดเข้าไปโอ้โหสามได้อยู่ผมว่าห้าแต้มผมไหวนะทุกคนผมว่าผมโอเคนะ ผมว่าผมได้นะผมว่าผมโอเคนะ โอ้โหลดแต้มกูเพื่อ เออแต่ดีกว่ามันจั่วเก้าเข้าวะเรียบร้อย
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
ดีแล้วครับดีแล้ว
<laughs> This my fashion สมปตาในกางเกง
<laughs> รูปแบบสามรูปแบบสามสองหนึ่งครับโอ้ยเสียงเป็นอะไรเนี่ยอะโธ่ ตอนนี้เรายังไม่พลาดสักไม้เลยนะทุกคน แม่ทุนสวยจริงๆนะ วางเบาๆกรุบๆครับผม สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งแล้วเราพักดีไหมถ้ามันเข้าไม้นี้นะพักครับแต่ถ้าไม่เข้าแล้วผมว่าน่าจะตัดเป็นแดงนะ เอาตอนนี้เขาเปลี่ยนคนนะครับ ถ้าไม่เข้าผมจะตัดเป็นแดงนะ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดแต้มชนครับ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยเด็กเว้น
โอ้ย หลุนเยี่ยวแทบเลียดปะโถเสมอ เหมือนเดิมครับรอตามจังหวะเดิมเลยครับเป็นสามสองหนึ่งนะ บวก อู้ ผมเทไปสองไม้เหรอ เทมาร้อยหกสิบกับกับสามร้อยเนี่ย โอเคโอเคถือว่าโอเคนะ ได้อยู่ไปกันได้ไปกันได้ แป๊บๆนะเด้งมาแปดร้อยแล้วโอ้โห จะถึงเป้าหมายแล้วนี่หนึ่งพันเอาเท่าไหร่ดี เอาหนึ่งพันหรือสองพันทุกคน ถ้ามันขึ้นไปเร็วนะผมก็จะเล่นไปสองพันนะครับนี่พูดเด็กจะทำได้ปัดโธ่ ง่ายมากมั้งพี่ <laughs> โอเคครับวางใบแดงเลยครับ สองร้อยสิบบาทนะครับให้มันขึ้นหนึ่งพันถ้าไม้นี้เข้าหนึ่งพันนะ ถ้าไม้นี้เข้าหนึ่งพันนะทุกคนผมจะปั้นไปสองพันเลยเพราะว่าผมยังไม่พลาดสักไม้เลยนะครับ ผมกลัวแบบหนึ่งพันแล้วมันจบเร็วไปไง พอดีคนมันแม่นอ่ะจะรอดปะเดียกูเฮียหน้าแปดขนาดนี้โอ้ย จะขิงทำไมเนี่ย ตุยตุยปะโอ้โหครูแจ็คปะโท เอ้ามีโอกาสขอสามแต้มลูกพี่ สามแต้มหน่อยสามแต้มหน่อย สวยครับ
ไม่ได้แดกผมหรอก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะกรุบกรุบไป เจอเขาไพ่รูปแบบสามสองหนึ่งนะฮะ โดนสามสองหนึ่งเข้าไปกรุบๆเลย มาผมเล่นไปสองพันทุกคน <coughs> ผมจะเล่นไปสองพันนะ แต่ว่าผมต้องหาจังหวะไม้แทงดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นเบาๆไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมแทงเบาๆไปก่อนนะครับ แล้วก็รอหาไม้แม่นๆนะครับ นี่ไงแทงเบาๆผมเป็นไงล่ะ <laughs> หาไม้แทงเบาๆเป็นไงล่ะ เออหน้าแปด ผี ผีดิ มึงก็ผีมาดิอย่างเงี้ย มึงก็ผีมาดิ โอ้
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกงอย่าหาเรื่องผมผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง
เล่นทีเผลอครับทุกคน ผมเล่นทีเผลอนะเป็นไงล่ะ
This my fashion ซัมปต้าในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเผาเมมโอเค let's go everybody.
เป็นไงล่ะ หาไม้แม่นๆ แทงเบาๆ เออ อีกยี่สิบทุกคน เท่าไหร่อะอีกสามสิบห้าครับ อีกสามสิบห้าแทงอีกสามสิบห้านะครับ ให้มันครบสองพันนะ โอ้ยกูหาวะ หาไม้เบาๆนะฮะ แทง แทงไปก่อนเบาๆนะ เป็นไงล่ะ เบาๆพันแปดบาทนะ <laughs> นี่เบาๆนะฮะ หมดหน้าตักนะฮะ จังหวะเผลอนะทุกคน ไอ้เชี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยวันนี้ เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรของผมอะทุกคน ผมไม่พลาดเลยว่ะ เอาเรื่องจัด วันนี้มันวันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แปดมาเก้าหลังนะฮะ โอ้โห อะไรครับ ปอกแปดมาเจอปอกเก้าเป็นไงล่ะลูกพี่ เอาอีกสักไม้ไป น้ำเงินไป ตัดเข้าไพ่ไป โอ้ แต่พยายามจะแทงให้มันพลาดนะทุกคน แต่มันไม่ได้จริงๆนะครับ เนี่ยผมสวนเขาไพ่เข้าไปเห็นปะ เขาแทงแดงไปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมอยู่น้ำเงินแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าเข้าไม้นี้อีกผมก็โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> ถ้าเข้าไม้นี้อีกก็เกินไป มันก็จะเกินไปอ่ะทุกคน มันก็จะเกินไปอ่ะครับนอนๆ เกินไปจริงปะ เป็นไงทุกคน เกินปะ มันก็เกินไปครับนอนๆ โอเค สองพันเงี้ยผมทุกคน ก็ สองพันสี่ บาทนะครับ โอ้ยวันนี้มันพอแล้วสรุปว่าวันนี้นะครับผมไม่พลาดสักไม้เลย ไม่ว่าจะไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้กลาง ไม้หน้าสามไม้หน้าสี่นะฮะ อะไรครับเนี่ย ไม้ฝาบ้านอะไรวะ พูดไปเรื่อยอะโธ่ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบ จบสถิติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฟาดไปกี่ไม้ทุกคน สอง สี่ หก แปด แปดไม้นะครับ ไม่หลุดเลยสักไม้นะครับ ยังไงก็อ้าวแบตหมดพอดีด้วย อ่ะโอเค ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วย ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เธอแค่อยากปั๊มปั๊มฉันแค่อยากจะปั๊มชมมันกับระบำบัมฉันแค่อยากจะปั๊มอ่ะ
ไม่อยากปั๊มอ่ะไม่อยากปั๊มอ่ะไม่ต้องยืมไม่ได้คือไม่อยากทำอ่ะ
ขอได้ไหมละปั๊มปั๊มชวนมาเต้นระบำ